วิ่งมาหาพ่ออย่างไว อันนี้ก็สบายลอยตัวไอ้ถังแก๊สนี่ โตมาแล้วครับเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สมัย ทำคลอดไป ทำทะดำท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 ำ หญิงซื่นครับหญิงซื่น กี้ไปทางบ้านปีใหม่มา สงครามตลอดเลยครับ เราต้องไปทางซ้ายครับทางซ้าย ถึงไม่มีสงคราม ไปทางขวาในสงครามตลอดเลย ดู กินหญ้าสบายใจ กินซ้ายกินขวา บ้านมีตังค์ไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเจอบ้านปีใหม่นี่โอ้โห กัดกันจน โตเป็นสาวแล้วนะ โอ้บ้านนี้เขามีรถไถเขาไถ เสร็จเลยว่ะ ย่างเลยครับ โอ้ยานมา โอ้หน้าฝนมันเขียวดีนะ มองอะไรมันก็เขียวไหมมันเขียวไปหมดนะครับ ไอ้นี่เห็นเวลาเห็นเขาจะมากัดวิ่งมาหาพ่ออย่างไว อันนี้ก็สบายลอยตัวไอ้ถังแก๊สนี่ ผมไม่รู้ไม่ชี้ ผมคือถังแก๊สผมจะนอน ถ้าวิ่งมันก็เหนื่อยครับ วิ่งมันก็เหนื่อยก็เลยอยู่บนรถ พี่ชื่นไม่กลัวหมาเลยนะ จับหมาดึงฮะ ส่งคือนะเตอร์มึง ลอย ถังแก๊สไม่ให้ใครขึ้นเลยลอย ถังแก๊สมันห่วงอะ เดินกลับบ้านสวยๆ ต้นไผ่นี่สวยนะ เวลามันออกนั่นออกนี่มันดูสวยๆนะครับ ชื่น น้องชื่นน้องชื่น
ผมเลย
<laughs> น้องชื่นน้องชื่น
กินดีก็ได้หยา
หิวลูก ให้พี่เต้อ้อยกินลูก
มันขึ้นกันเหยียบหญ้าจริงนะ
ก็กินนะ เล่น
เล่น
เมื่อคืนเล่นหญ้านะเมื่อคืน
ยามเช้ามา ล่ำก็เป็นล่ำ เหยียบแตกเหยียบหมด บ่มีห้อยกิน ใบยังคือเก่า
ไม่หนูไม่กินเหรอลูก
อ้าวมันยังรู้ ไอ้บัวคือกันเด้อไอ้บัว แต่ว่าไอ้บัวส่งสิมากินยามเช้า
โตมาแล้วนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สมัย ทำคลอดไหม ฮะ อันนี้ทำคลอด ออกมาจนโตถึงขนาดนี้นะ FC อาบน้ำหมดแล้วทุกตัวนะครับ สะอาดสะอ้านครับ คืน เจ้ภัยอยู่กลางดงฮะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดู พี่แซมต่อนะผม บัวแล้วโนแล้วชื่นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพี่แซมเพราะว่าไม่ได้ ถ่ายพี่แซมเดินหลายวันแล้วครับผมก็ฝากกด Subscribe กดกริ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ